โอ้ยอยู่ในบ้านก็มีตุ้ม
Watch out!
ตึกนี้ดีกว่าตึกนี้ตึกนี้ตึกนี้
Watch out!
โหมีตัวลงก่อนอีกโอเค
สูงการบ้าน เอาสูงที่ไม่มีปืนหรอวะ Nope. เอาไม่มีปืน โอ้ยอยู่ในบ้านก็มีตุ้ม
Help!
ตุ้มอยู่ในบ้านก็มี
ใจเย็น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 
ไม่ไหวเอาอยู่ในบ้านเลยค่ะ
Help!
เข้าไปอยู่ทางไหนวะ
โอ้โห เรียบร้อยเลยลูกพี่ผม
ได้ลงได้ ตามสุมาตุ้ม
นี่ต้องเอาไฟไปกิน โดนปะนะ โดนไฟปะนะ
บ้านนี้มีนะ
มีนะมีนะมีนะโหไม่มีเน็ตเลย
เอามันลุกวิ่ง
อยู่ตรงจุดมุมเนี้ย
Watch out!
อุ้ยอุ้ย อุตส่าห์เอียงรอเฮลมีเฮลมี
Help!
ตาย โอ้ยพิเชษออกไม่ได้ เอ้า ทำไมออกไปไม่ได้อะเออ
มาแล้วส่งมาแล้ว
โอเค
ส่งมานี้ฝั่งโน้น
Marked a location.
แล้ววิ่งมาฝั่งนี้ อ่ะ
Watch out!
มันคือเฮ้ย นู่นไงโดนก็ยิงเลยโอ้โห
เช็ด เช็ดไหวป่ะ
รถ ใส่พี่ก่อนใส่พี่ก่อนใส่พี่ก่อน
ในบ้านจะ
ลิเวอร์พูลสู่ครึ่งโลกโอ้โห
โหมีตัวบอทมาหรือเปล่าเนี่ย
Thank you.
ขอลำมวยกันนะ
โอเคเว้ย เฮ้ยบอทโอ้โห
Thank you.
เออ ไม่มียงมียาบ้างเลยเหรอ หลังกำแพงเปล่าวะ เดี๋ยวเช็คก่อน
เป็นไง กูวิ่งมา เหลือตัวหนึ่งเด้อหลังตรงข้าง
นี่ น็อกแล้วพี่น็อกแล้ว
นอนแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ หมดแล้วหมดแล้วเฮ้ย บอทปะ โอเคหมด แต่ไม่รู้จะมีตัวลงมาอีกปะ
โอ้ทำไมเงียบจังวะ
เฮ้ยบนดาด
เออ
ฟ้า
มาหาพี่แล้ว
บอทเหรอ
ไม่รู้ว่า ตัวที่มาอยู่
โอ้ บอทพี่ตัวนั้น แต่ตัวไม่รู้อะ บอ
Awesome.
ทเยอะเกิน น็อกตัวหนึ่งพี่คนนะคนนะ ตรงห้องน้ำนี่ตัวหนึ่ง
Watch out!
โอ้โดนหัวนะพี่โดนหัวตรงนี้
Watch out!
ในห้องน้ำพี่ออกมาแล้ว เฮ้ยมีตัว
Watch out!
อยู่นอกวง
จะได้ยิงหลังเลย
เนี่ยวิ่งเข้าวงตัวหนึ่ง สวยพี่
น็อก
หนุ่ย62นี่ตัวหนึ่ง
Watch out!
กำเน็ตอยู่นะกำเน็ตอยู่
Watch out!
พี่จะสโมกกันหน่อยดิ
ไม่เห็นเลยวะ
อยู่หลังหินนี่เลยนี่มัน
Watch out!
เนินมันบังอยู่
ตรงขึ้นบนไปดิตรงขึ้นบนดิ
เดี๋ยวพี่ตุ่มขึ้นบนดักเลย สวยพี่โดนไฟตาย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 
เออโดนไฟตุ่มแล้วโดนไฟตุ่มแล้วโอเค
Thank you.
กี่ตัววะเนี่ย
เดี๋ยวพูด
เฮ้ย บนเขาบนเขาระวัง
โมใครวะ
มกผม อยู่หลังเขานี่แหละ เนี่ยสโมกอยู่
ข้างล่างข้างล่าง
มาดิ ต้องเข้าวงนะพ่อหนุ่ม
เอาไฟไปดักครับ
อยู่ข้างบ้าน
เผาแม่งเลย
Watch out! Watch out!
สวย
หมดเลือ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 ดไอ้เหี้ยตัวไกลยิงดักอ๋อไม่รอดนะยิงดักทุกคน
Help! Watch out!
เฉียดมา
ขาดไม่ทันละเออหมดพอดี
โดนหัวเป้งพอดีเลย
Victory belongs to us. We are number one.
We are number one.